ครับผมวันนี้ชบารถบ้านนะ ได้ Toyota สามห่วงมาแล้วนะครับ อีกหนึ่งคันนะ เป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้เป็นสองระบบนะ แอล พี จี บวกเบนซินนะครับผม ติดแก๊สลงเล่มแล้ว แก๊สยังใช้ได้อีกหลายปีนะครับ เครื่องยนต์ พันหก นะครับผม ตัวนี้ เอ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง สีขาวรถสวยมีทรงนะ มีล้อมีอะไรแต่งมานิดหน่อยนะครับผม รถสวยอยู่นะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำความสะอาด ล้างห้องเครื่องล้างช่วงล่างหน่อย เพราะว่า มี มีเลอะมาบ้างนะครับ ห้องเครื่อง ระบบแก๊ส ระบบแก๊สเป็นระบบหม้อต้มนะครับ เป็นระบบดูดเนาะ รถวิ่งดีอยู่นะครับผม เดี๋ยวจะลองขับกลับสมุทรปราการนะ เรามาจากประชาอุทิศนะครับ คนขายให้อยู่ประชาอุทิศนะ กระจกไฟฟ้า อ่า ขึ้นลงได้นะครับผม สามบานเนาะ ฝั่ง ฝั่งซ้ายเนี่ยครับ ฝั่ง คนขับเนี่ยนะครับ ด้านหน้าขึ้นขึ้นลงไม่ได้นะครับผม แล้วก็ประตูเปิดจากด้านในมีปัญหาก็น่าจะหลุดนะ เดี๋ยวเราเอาไปเก็บงานก่อนเล็กๆน้อยๆตรงไหนที่พอจะแก้ได้นะครับ เข็มไมล์ก็ขึ้นนะ ใช้งานได้ ความร้อนปกตินะครับ เจ้าของเก่าเก็บงานไปเยอะเลยนะ เปลี่ยนเปลี่ยนไปหลายอย่างเลยนะครับผม เอาไปนี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วแหละ อาจจะต้องมี จูนระบบน้ำมันหน่อยนะครับ รู้สึกว่าเหมือนจะสะดุดนะ ถ้าใช้น้ำมันนะ แต่ว่าวิ่งแก๊สวิ่งอะไรใช้งานได้ปกติจากที่ลองรถมานะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ดูอีกทีหนึ่งขาขับกลับบ้านนะ ก่อนที่จะไปเปลี่ยน อ่า ก่อนที่จะเอาไปล้าง ก่อนที่เราจะไปล้างเดี๋ยวเราจะลองขับกับสมุทรปราการดูนะครับ เป็นยังไงนะ ช่วงล่างดีนะครับผม เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่ไม่มีดังนะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีดัง แอร์เย็นนะครับผม วิทยุมีนะ แต่ว่าว่าต่อยังไงยังยังใช้งานไม่ได้นะครับผม แต่วิทยุมีอะไรมีเนาะ ช่องช่องแอร์ครบนะครับ สมบูรณ์ ไมล์ขึ้นความร้อนความร้อนใช้งานได้นะ เกจวัดน้ำมันใช้งานได้ปกติ เครื่องเกียร์ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะ ขับกลับสมุทรปราการนะ เดี๋ยวเราจะลองไปในตัวด้วย ว่าสมรรถนะเป็นยังไงนะ แต่ระบบแก๊สนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เขาต่อมาเรียบร้อยละเขาวิ่งแก๊สวิ่ง ลูกค้านี่วิ่งไปกลับนะครับผมกระทุ่มแบนประชาอุทิศนะ ทุกวันทุกวันนะครับ รถเขาใช้งานได้ปกติขับดี โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอขับรถต่อก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมีอะไรยังไงเดี๋ยว อัปเดตให้ฟังอีกทีนะ หลังจากเก็บงานล้างรถล้างอะไรเสร็จแล้วโอเคครับผม ครับ สวัสดีครับ วันนี้ชบารถบ้าน มีรถ Toyota Corolla นะครับผม สามห่วงนะครับ สีขาว ล้อแม็กนะครับผม ล้อแต่งนะครับ สภาพโดยรวมด้านนอกพอใช้ได้นะครับผม ไม่น่าเกลียดมากนะ สีสันค่อนข้างที่จะเต็มอยู่พอสมควรนะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับผม พร้อมกับติดแก๊ส แอล พี จี ระบบหม้อต้มนะ ใช้งานได้ทั้งสองระบบนะครับผม แก๊สยังใช้งานได้อยู่อีกนานนะ รถต่อต่อภาษีเรียบร้อยแล้วนะครับ ภายนอกค่อนข้างสวยสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับผม สีหลังคาไม่ซีดไม่ด่างนะ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้สามบานนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะ ด้านหน้า สวยๆนะครับ มีแต่งมานิดๆหน่อยๆนะ ไฟใสนะครับ ไม่มีเหลืองไม่แตกนะ ไฟด้านหน้าสองข้างสมบูรณ์นะครับผม ห้องเครื่องยนต์สวยๆเลย ขาวสะอาด หมายเลขเครื่อง หมายเลขตัวถัง คันนี้มีอยู่ครบนะ พร้อมกับเพจ เป็นแก๊สระบบหม้อต้มนะครับ มีค้ำโช้คมา เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ แบบประหยัดน้ำมันเพราะว่าติดแก๊ส แอล พี จี ลงเล่มเรียบร้อยแล้ว ฝากระโปรงด้านหน้าสวยๆนะ มีรอยสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆนะครับผมตามอายุการใช้งานนะ กระจกไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้หมดนะ อ่า ขึ้นลงได้สามบานนะ ขอโทษทีครับ ล้อแม็กยางอะไรทุกอย่างอยู่ครบนะ อุปกรณ์ด้านหลังนะครับผม ให้ดูอีกทีหนึ่งนะ อุปกรณ์ล้อแม็กอะไรนะครับ แม่ลงแม่แรงอยู่ครบหมดนะ ไฟหน้าไฟหลังไม่มีแตกไม่มีชำรุดไม่มีเสียหายนะครับ ให้ดูเลยโลโก้เน้นๆอยู่ครบหมดนะ ผ้าคลุมด้านหลังมีนะครับผมพอดีผมถอดออกจะได้รีวิวให้ชัดๆ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะ แผงประตูอยู่ครบนะครับผม เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมโรงงานนะ ไม่มีขาดชำรุดหรือเสียหายนะครับผม สำหรับคู่หน้านะ สมบูรณ์ เป็นเกียร์ออโต้ แอร์ใช้งานได้ปกติวิทยุมีแต่ตอนนี้ยังไม่ติดนะครับ คอนโซลหน้าสวยสมบูรณ์ ไม่แตกไม่มีคราบเหนียวนะ พวงมาลัยสมบูรณ์เหมือนกัน คันนี้ซื้อกับเจ้าของมานะครับผมรถพร้อมโอนนะ เอกสารมี จกขึ้นลงได้นะครับผมฝั่งนี้ ห้องโดยสารหลังนะครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เหมือนกันนะ ค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียว <coughs> รถสวยๆ คอนโซลหลังลำโพงมีนะครับผม เดี๋ยวยังไงก็อ่าถ้าคนซื้อไปลองไปทำดูนะผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ผมไม่ได้ลองมานะครับ เพดานภายในไม่ทรุดไม่โทรมไม่ย้วยนะไม่ห้อยนะครับผม โดยรวมแล้วค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับผม เครื่องนิ่งเงียบนะครับตัวนี้เป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ สตาร์ทเครื่องให้ดูแล้วเดี๋ยวเราดูนะไม่มีไอนะเดี๋ยวเราทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันสตาร์ทเครื่องเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาดูแอร์บ้างระบบแอร์ อ่าระบบแอร์ใช้งานได้ปกตินะ ระบบแอร์ใช้งานได้ปกตินะครับ น้ำมันมีด้วย ครึ่งถัง สวิตช์แก๊สนะครับ ภายในนี่เรียบๆง่ายๆนะ สวยแต่ว่าภายนอกนี่คือแต่งแบบมีทรงเลย ล้อแม็กหล่อๆเลยครับผม สี่ด้านนะ ไม่มีไอนะครับผมเราสตาร์ททิ้งไว้สักพักหนึ่งละ อ่าไอไม่ขึ้นนะ ห้องเครื่องบอกเลยว่าสวยมากครับ ห้องเครื่องสวยบ้างสวยมาก ครับผม สนใจลองทักกันเข้ามาดูได้นะครับผม ที่เพจชบารถ อันนี้ผมจะตั้งราคาไว้ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินบวกแก๊ส แอล พี จี ลงเล่มเรียบร้อยแล้วเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ถ้าท่านใดสนใจลอง ทักเข้ามาสอบถามหรือต้องการรูปส่วนไหนเพิ่มเติม แจ้งเรามาได้เลยเดี๋ยวเราจะ บริการให้อย่างดีนะครับ ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทนะ <coughs> ถ้าส่งในกรุงเทพและปริมณฑล คุยราคากันได้นะครับผมมีค่าส่งบ้างนะ ถ้ายังไงลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาดูได้นะครับผมที่เพจชบารถบ้านหรือ YouTube ชบารถบ้านนะครับผม ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ